สวัสดีจ้า พบกับยายหลานคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ยายหลานก็อยู่สวนนานอกบ้านเนาะจ้า พาพี่น้องชาวเกษตรของเฮาเนาะจ้า นี่จ้า มาเก็บมะเขือเทศจ้า นี่ เก็บลักษณะนี้เนาะจ้า นี่ เก็บมะเขือเทศเนาะจ้า งามส่งแม่ค้า ส่วนคลิปที่แล้วเนาะจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้วิธีการดูแลรักษาระยะเวลาในการปลูกเนาะจ้า ส่วนคลิปนี้ก็สิพามาติดตามผลหรือว่ามาอัปเดตเนาะจ้า คลิปนี้ได้เก็บแล้วจ้า มึงดูจ้า นี่ มะเขือเทศของเฮา หน่วยใหญ่ๆเนาะจ้า อันส่วนพริกยายหลานก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาเพิ่งเก็บรอบแรกเนาะจ้า มะเขือเทศ นี่ลักษณะ นี่ หน่วยกำลังพอดีเลยจ้ะ สิออกชมพูแน่นะจ้ะ ก็สิบ่ขาวเลย ก็สิออกประมาณสีชมพูแน่ แล้วก็ไอ้สุกแน่ หืมแน่เนาะจ้ะ นี่เราก็สิเก็บไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ ส่วนมะเขือเทศนี่เนาะจ้ะ ไอ้เช็คไอ้น้ำราคานำแม่ค้า ไอ้ราคาดีอยู่จ้ะ เพราะว่า เราได้ออกหัวปีเนาะจ้ะ ปลูกตั้งแต่หน้าฝนพู้นแหมจ้ะ รอดฝนรอดลมมาได้กะ <laughs> ยากอยู่ รักษายากอยู่จ้ะ ก็เลยเป็นราคา มื้อนี้ก็สิได้หลายโลอยู่ดอกจ้ะ เพราะว่า ไอ้มะเขือเทศของเราเนี่ย ลูกสิดก หน่วยก็สิใหญ่จ้ะ ก็เลยเฮ็ดให้มีน้ำหนักเนาะจ้ะ ส่วนการดูแลรักษาระยะเวลาในการปลูก ก็สิคือบักพริกกันล่ะจ้ะ คล้ายๆบักพริกคือกันเลย <laughs> ใส่ปุ๋ยเนาะจ้า ก็ใส่ สูตรเดียวกันเนาะจ้า ส่วนปุ๋ยเอามากะ ไอ้สิบห้าสิบห้าสิบห้าหรือว่า สิบหกสิบหกสิบหกหรือว่า ไอ้สูบข้างหลังสูงแน่เนาะจ้ะ นี่ หน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะ สูบข้างหลังของเราสูงๆแน่ เราก็ เอาหน่วย ส่วนการบำรุงเนาะจ้ะ ก็คือใส่แคลเซียมคือกันล่ะจ้ะ สิบห้าศูนย์ศูนย์เนาะจ้ะ หาซื้อได้จากท้องตลาดทั่วไป นี่จ้ะ ประมาณนี้เราก็ เก็บได้แล้วเพราะว่า แม่ค้าเพิ่นก็สิไป ขาย ซั่วสิขายได้สิขายออกเนาะจ้ะ เพิ่นก็ใช้ระยะเวลาเพื่อป้องกันบ่ให้มะเขือเทศของเรานี่เน่าเนาะจ้ะ เก็บได้โดนแน่ ถ้าเราสุกเกินไป เละเกินไป แม่ค้าเพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นก็สิเก็บบ่ได้โดนเนาะจ้ะ เฮาก็สิเอาประมาณไอ้ออกขาวชมพูแหน่ แม่ค้าเพิ่นสิมัก ประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งดูจ้ะ ไอ้เฮาก็สิเก็บจั่งซี้แหละจ้ะ ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เฮามาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิได้โลเท่าใด ได้หลายโลบ่เนาะจ้ะ นี่แต่หน่วยงามๆเลยจ้ะ